ค่ะอยู่กับชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Round Up นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มข่าวเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีค่ะ ที่มีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวน 12 รายค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน กระทรวงยุติธรรมจำนวน 2 รายนะคะ ซึ่งคุณหมอพรทิพย์ค่ะ ให้พ้นจากผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาชายแดนใต้นะคะ โดยให้พันโทอเนกยมจินดาค่ะ มานั่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แทน
ข่าวเรื่อง คุณหญิงพรทิพย์
ค่ะ
โยกย้ายเนี่ยจริงๆมีมาบ่อยๆนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าจะใครขึ้นมาเป็น ฝ่ายการเมืองหรือเป็นรัฐบาลนะ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า คุณหญิงพรทิพย์เนี่ยความจริงแล้วแกเป็นแบบฉบับของหญิงเหล็กนะ
อืม
ในวงการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพราะคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยแกทำงานเนี่ยแกทำตามภาระหน้าที่ของแกตามความรับผิดชอบของแก
ค่ะ
คุณหญิงพรทิพย์ไม่ใช่คนที่ต้องไปวิ่งพี่นอกพี่เทา
อืม
คนการเมืองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนการเมืองกับข้าราชการประจำเนี่ยถ้าไปเจอข้าราชการประจำอย่างนี้เนี่ยนะเขาก็จะมีความรู้สึกบางครั้งเอ๊ะมันสั่งไม่ได้มันอะไรไม่ได้ทำไม่ใช้คำว่ามันไม่ค่อยเข้านโยบายไม่ค่อยเข้าตาก็พยายามจะย้ายแต่จริงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยแกสร้างหน่วยงานตัวนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ อืม
จนแข็งแกร่ง
ค่ะ
มีความน่าเชื่อถือและศรัทธาบางครั้งมากกว่าหน่วยงานอีกหน่วยงานของรัฐซะด้วยซ้ำไปก็คือหน่วยงานในภาคของตำรวจนะฮะ
อืม
ทีนี้ เขาก็อยู่ตรงนี้มานานมากอยู่มาจนก็มีการต่ออยู่มีอะไรนะฮะการย้ายคุณหญิงออกไปเนี่ย ไปเป็นผู้ตรวจอะจริงๆตำแหน่งเขานะจะไปเป็นผู้ตรวจเนี่ยนะ ตัวคุณหญิงแกก็คงไม่อะไรหรอกก็คือไปก็ไปก็มีปัญหาอยู่ตรงไหนก็ได้เป็นข้าราชการเนี่ยเขาก็ให้ไปช่วยงาน ทางภาคใต้ไปช่วยดูแลทางโน้นนะฮะ
ค่ะ
แต่มันเป็นข่าวในจำนวน10 กว่าคนเนี่ยที่เขาโยกย้ายแต่งตั้งกันตัวเนี่ยคุณหญิงเด่นสุดเลย เพราะสังคมเขาก็เฝ้ามองว่า
ค่ะ
เอาแล้วคุณหญิงโดนแล้ว นะฮะแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยความจริงหน่วยงานที่คุณหญิงก็ทำไว้เนี่ย มันมีความแข็งแกร่งของมันอยู่ในตัวมันนะฮะมันมีมาตรฐานในการทำงานมันมีขั้นตอนของมันอย่าง
ค่ะ
มีมาตรฐานแล้วนะหลังจากนี้ไปเนี่ยสังคมต้องคอยเฝ้าดูว่า เกียรติภูมิของหน่วยงานที่อันเนี้ยที่คุณหญิงไม่อยู่แล้วเนี่ยนะเขายังดำรงอยู่ได้ไหมใครจะมานั่งกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขายังดำรงอยู่อันนั้นได้
อืม
ก็ต้องยกคุณงามความดีให้คุณหญิงด้วยเพราะแกสร้างเอาไว้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันมีอันเป็นไปเนี่ยการเมืองรับโดยตรง
อืม
นะฮะแล้วข่าวก็แหมเขียนพาดพิงมาถึงว่าโอ้ยเขาวางแผนว่าจะเอาคนนู้นเป็นญาติคนนี้มาวาง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าการเมืองแทรกไปถึงทุกหัวละแหง
อืมเป็นการแทรกแซงหรือเปล่า
เอาคนของตัวไปวางไว้หมดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ดีนะกับสังคมไทยต้องให้คนที่เขาทำงาน ได้มีโอกาสเติบโต
อืม
นะตามความสามารถและหน้าที่ของเขานะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณหญิงเขาได้ ไปอยู่ในที่นั้นผมก็หวังว่าคุณหญิงจะทำงาน
ค่ะ
ได้ดีกว่าเดิมเอางี้ดีกว่านะหวังว่าคนที่มีความสามารถไปอยู่ตรงไหนเขาก็เก่งเขาก็ทำงานได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและก็ในเรื่องต่อไปนะคะเป็นกรณีที่นายกรัฐมนตรีค่ะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณสมชัยกตัญญุยานันท์นะคะหรือชัยราชวัฒน์นักเขียนการ์ตูนชื่อดังค่ะที่มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะมีการเปรียบเทียบเอาอาชีพหญิงขายบริการกับการปาฐกถาเรื่องประชาธิปไตยของนายกรัฐมนตรีที่ประเทศมองโกเลียนะคะก็มีการสอบสวนกันก็มีการสรุปมาแล้วว่าคดีเนี่ยมีมูลความผิดนะคะแล้วก็จะมีการออกหมายเรียกนายสมชัยหรือว่าชัยราชวัฒน์นะคะมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 5 มิถุนายนนะคะส่วนจะเป็นข้อหาใดบ้างวันที่ 5 ก็จะทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
งานนี้นายกแจ้งความเอง ในนี้บอกว่า
ใน
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ค่ะ
ด้วยตัวเองก็คือเป็นโจทก์เอง
ค่ะ
นะฮะเขาวันที่5ใช่ไหม
วันที่ 5จะทราบค่ะ
วันที่ 5ผมว่าวันนั้นสงสัย คนที่เขา
คน
กองเชียร์ฝั่งนี้สงสัย
คนน่าจะหนาแน่นเหมือนกันนะคะ
ก็คงจะเป็นข่าวประเด็นที่แรงอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
คือคุณชัยราชวัฒน์ทุกคนรู้จักการ์ตูนหน้า 5ไทยรัฐ
ค่ะใช่ค่ะ
นะโอ้เขียนการ์ตูนมายาวนานมากแล้วก็ เป็นการ์ตูนิสต์เนี่ยที่สำหรับผมก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะ
ค่ะ
อารมณ์ขันเหลือเฟือแต่อารมณ์ขันที่มันบาดลึกนะ
อืม
เวลาเขาจะพูดอะไรเนี่ยเขาไม่พูดตรงๆเขาพูดแบบมีเสน่ห์นะวิธีใช้คำพูดเขา
ค่ะ
ในกรณีของเขาเนี่ยเขาไปพูดคือสรุปความได้ว่าเขาบอกว่า หญิงที่เขาขายบริการเนี่ยเขาขายตัว แต่ผู้หญิงที่เป็นคนชั่วขายชาติ
อืม
นะจริงๆมันไม่ได้ระบุว่าอะไรเป็นอะไรอันนี้ศาลก็ต้องไปพิจารณา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันมีข้อพิจารณาหลายข้ออันที่หนึ่ง ถ้าพิจารณาว่าอันนี้เนี่ยเป็นการพาดพิงถึงตัวนายก โอเคนายกเป็นบุคคลสาธารณะ พูดได้ไหมแต่พูดอย่างนี้เป็นการตำหนิเป็นการให้ร้ายทำให้เสื่อมเสียหรือไม่อันนี้นะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าไปมองว่าเอ้ยอันนี้มันไปบอกว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เพราะว่าเป็นนายกได้ยังไงเพราะมันในนั้นไม่ได้ระบุอะไร
ค่ะ
แต่ผมว่า ถ้าเป็นผมนะผมปล่อยมันเงียบๆไปเลยว่า เรื่องนี้ว่ากันไปอีกยาวแล้วก็
อืม
ผมไม่อยากให้นายกบอบช้ำกว่านี้นายกกับเรื่องนี้นะ
ค่ะ เหมือนกับว่ายิ่งเป็นข่าวขึ้นมาก็เกรงว่าจะยิ่งบอบช้ำ
ไม่จบอ่ะ คุณอย่าลืมนะกองเชียร์เขาโห
ค่ะ
คือคนไปดึงคนชั้นกลาง ขึ้นไปทางสูงคน ปัญญาชนเลยออกมาอีกเยอะแยะเลยที่ออกมายืนอยู่ตรงกันข้าม
อืมค่ะ
กับการบริหารจัดการคือรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยนะจริงๆแล้ว ใครขึ้นมาเป็นนะสมัยก่อนอภิสิทธิ์ขึ้นมาก็โดนเช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน
ค่ะ
คือหน้าที่ของสังคมเนี่ยหรือหน้าที่ของสื่อเนี่ย เขาวิจารณ์รัฐบาลเขาไม่วิจารณ์ฝ่ายค้านเพราะ
ใช่
รัฐบาลรับหน้าที่มาบริหารบ้านเมือง
ค่ะ
และเขาวิจารณ์ในฐานะคุณเข้ามาอยู่ตรงนั้นเป็นบุคคลสาธารณะ นโยบายคุณตัวคุณส่วนอะไรเขาเล่นได้หมดนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องยอมรับอันนี้ วันหนึ่ง
อืม
ประชาธิปัตย์อาจจะขึ้นมาอีกก็โดนไม่ใช่ไม่โดนนะฮะแล้วเราเป็นหน้าที่สื่อเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมองไปที่ตรงนั้นไม่ใช่เราไปตำหนิฝ่ายค้านฝ่ายค้านเขาทำอะไรผิดอ่ะฝ่ายค้านเขาก็ค้านเหมือนกับสื่อเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะมันจบยากอ่ะมัน
อืม ใช่แล้วก็เชื่อว่าสังคมจับตามองนะสำหรับประเด็นนี้นะคะ
แต่ผมว่า มันลากกันไปยาวอ่ะเวลาขึ้นลงขึ้นศาลนะ
ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามกันในวันที่ 5 มิถุนายนนะคะก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะค่ะสำหรับเรื่องต่อไปค่ะเป็นเรื่องของแก๊ส
ครับ ครับ
LPG นะคะที่บอกว่าจะมีการปรับขึ้นราคานะคะตรึงราคาไว้ที่ 18.13 บาทต่อกิโลกรัมจนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะแต่ว่าก็มีการเลื่อนออกไปอีก 1 เดือนค่ะเพราะว่าเนื่องจากขั้นตอนการลดผลกระทบต่อผู้มีรายได้น้อยยังไม่เสร็จ ก็เลยเลื่อนออกไปก่อน 1 เดือนเต็มๆเลย
จริงๆขณะนี้เนี่ยสินค้าหลายรายการมันขยับขึ้นแล้ว
ค่ะ
ในหมวดอาหารการกินในหมวดอะไรมันขึ้นเบรกไม่หยุดได้ข่าวว่าไข่ก็แพงมากอะไรอะไรก็แพงมากนะฮะ
ค่ะ
แต่แก๊สหุงต้มเนี่ย มันเป็นพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งตัวของค่าครองชีพ
ค่ะ
เพราะเวลาถ้าแก๊สแพงเนี่ยก็อ้างได้หมด
อะไรอะไรก็จะขึ้นด้วยแพงด้วย
อะไรมันก็แพงหมด แล้วนี่นะจริงๆรัฐบาลนี่เขาก็มีนโยบายคือในอดีตเนี่ยเราไป หนุนเกื้อหนุนก๊าซที่ใช้กับหุงต้มก๊าซตัวนี้กับก๊าซรถยนต์มันก๊าซตัวเดียวกันนะที่ใช้กันฮะแต่ว่าตัวนั้นน่ะแพงตัวนี้ถูกเราก็เอาไว้อย่างนี้วันนี้เนี่ยเขาต้องการทำ
ค่ะ อืม
เขาจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันตอนนี้เวลามันขยับขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ไปเจอสินค้าแพงเขาเลยยืดตัวนี้ออกไป
อืม
คือถ้าเกิดสินค้าแพงเอาก๊าซเข้าไปเติมอีกโอ้โหบ้านเมืองนี่มันจะ
ก็จะยิ่งแพงขึ้นไป้อีกผลกระทบต่อประชาชนเยอะเลยนะคะ
โอ มันจะยุ่นบุญมัน คนที่เดือดร้อนมากๆนะ คนเดินดินกินข้าวแกง
ค่ะ
นะฮะคนมนุษย์เงินเดือนนะฮะคนที่ต้อง จับจ่ายใช้สอยเป็นประจำเนี่ยนะฮะแม่ค้าพ่อค้าก็แพงหมดเวลาเขาของซื้อมาแพงเขาผลักภาระนี่ไปให้ผู้บริโภค
ก็จะขายในราคาที่แพง
คนสุดท้าย ใช่ใช่ใช่อันนี้เขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมมั้งก็ดึงมันไปอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าดึงไม่อยู่เดือนหนึ่งเดี๋ยวเลื่อนอีก
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะฮะ
ก็อาจจะมีการปรับเลื่อนได้
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ครับครับ
ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะขึ้นจะปรับอะไรกันยังไงเมื่อไหร่นะคะค่ะสำหรับข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับภาคใต้นะคะแต่อันนี้เป็นภาคใต้ไฟดับค่ะเกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้องทำให้ไฟดับทั้งหมด
อืมครับ
14 จังหวัดในภาคใต้นะคะ
อืมอืม
ช่วงหัวค่ำค่ะเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะตอนนี้ก็เร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้ว ดับพร้อมกัน 14 จังหวัดในภาคใต้
เขาแก้ได้แล้วเขาแก้ได้แล้วเขาแก้ได้แล้วคือข่าวไฟดับทิ้ง10
ค่ะ
กว่าจังหวัดดับทั้งภาคเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเจอนะ
อืม
ที่คราวที่แล้วที่บอกว่าพม่าเขาหยุดส่งก๊าซเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นก็มีความกังวลกันว่ามันจะดับทิ้งมโหฬารหรือเปล่าและช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าร้อน ปรากฏว่าไม่รุนแรง
ไม่รุนแรง
ตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วนะ ดับทิ้ง14 จังหวัด นะฮะ คือไฟฟ้าเนี่ยมันอย่างนี้นะ มันส่งแสดงว่าระบบการส่งเนี่ยมันส่งจากแหล่งกำเนิดหรือแหล่งปล่อยพลังงานตัวเนี้ย ส่งทิ้งปรืดยาวไปถึง14 จังหวัดเลย
ค่ะ
ถ้าต้นขั้วตรงนี้มีปัญหามันดับหมดเลย เพราะมันไม่ได้มีลักษณะที่ว่ามันมีหน่วยผิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กระจายไปทั่ว
อืม ค่ะ
แล้วก็หน่วยผิดแต่ละหน่วยก็คุมทั้ง4 จังหวัด3 จังหวัดก็ว่าไปไม่ใช่อย่างนั้นคือมันส่งจากต้นขั้วนะฮะแล้วมัน
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าต้นขั้วมีปัญหาก็จะทั้งหมดเล่ย
ไอเนี ยต้นขั้วมีปัญหา
อืมค่ะ
นี้เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นไอสถานีย่อยของไฟฟ้าไอสถานีเหล่านั้นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรวะ เพิ่มหรือลด แรงดันไฟฟ้า
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้ไฟฟ้าเนี่ยไปถึงบ้านเราแล้วมัน
อ
220 ถ้ามันไปต่ำกว่านั้นนะใช้ไม่ได้เครื่องไฟฟ้าพังหมด
ืม ค่ะ
ถ้ามันไปสูงกว่านั้นก็มีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นไอสถานีเหล่านั้นเนี่ยมันทำหน้าที่ปรับ แรงดันไฟฟ้าเท่านั้น ส่วนกระแสหลักเนี่ยมันส่งกันไปเป็น เมกะวัตต์อ่ะเป็นหูพลังสูงมากเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ในวงการไฟฟ้าเขาบอกว่า ไอ้แรงสูงที่มันส่งไปเนี่ยคุณไปยืนอยู่ใกล้ๆมันเนี่ยไม่ต้องไปโดนมันนะ
ค่ะ
มีผลกับตัวคุณเลยนะมันดูดตัวคุณเลยนะมันแรงมากมันเป็นหลายร้อย
อืม
เมกะวัตต์นะฮะแต่พอไปถึงสถานีย่อยเขาก็จะ
ค่ะ
ปรับแรงดันแล้วก็ส่งให้ทางบ้าน
ค่ะ
งานเนี่ย ข่าวตอนนี้คงสรุปออกมาแล้วล่ะว่ามันเกิดจากอะไรก็คือการส่งจากต้นขั้ว
อืม
14 จังหวัดเนี่ยพอมันไปหมดเลยภูเก็ตโดนกันหมดเลยเราไม่ค่อยเห็นข่าวนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสังคมที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงบางคนเขานินทาบอกว่าเอ้ยอันนี้เขากำลังจะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ป่ะซึ่งมันมีปัญหาขัดแย้งอยู่
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยเวลารัฐบาลจะทำอะไรเนี่ยเพื่อเป็นการพัฒนาเนี่ย ก็ เปิดให้ประชาชนมาคัดค้าน นะไม่ว่าจะทำ เหมืองทำท่าเรือทำที่ส่งก๊าซทำโรงไฟฟ้าทำอะไรเนี่ย ก็มันทำให้บางทีเราก็มองว่าเอ๊ะบางทีมันคัดค้านโดยทำให้เราขยับตัวลำบากหรือเปล่า
อื
นะฮะ
ม
อันนี้ก็คนก็มองบอกเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณวันหนึ่งคุณไม่ทำนะมันดับทิ้ง10
ค่ะ
กว่าจังหวัดเงี้ยเสียหายเยอะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะก็
ความจริงเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันดับจากอะไรนะแต่ว่าผมว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอันนี้ขึ้นอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ อืม
นะไม่ใช่การไฟฟ้าภูมิภาค
ค่ะ
เขามีคำตอบให้จะคำตอบยังไงก็แล้วแต่เขาคงนั่งเขียนคำตอบกันอยู่ป่านนี้คงบอกกันแล้วนะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวความเดือดร้อนนะคะของ 14 จังหวัดในภาคใต้ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 2 ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาก็มีการออกมาแถลงผลการประชุมแล้วนะคะโดยอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศค่ะโดยเขาก็บอกว่าเห็นพ้องร่วมกันนะคะว่าประเด็นน้ำถือเป็นนโยบายเร่งด่วนสำหรับทุกประเทศนะคะและในระดับภูมิภาครวมถึงควรกำหนดให้เป็นประเด็นเรื่องน้ำนะคะเป็นวาระเร่งด่วนด้วยในการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
น้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็เราก็เห็นแล้วอ่ะปัญหาเรื่องน้ำจืด
ค่ะ
นะมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้คุณกินน้ำขวดละเท่าไหร่ เข้าใจไหมน้ำนี่สมัยก่อนเนี่ยมันกินฟรีอ่ะเดี๋ยวนี้น้ำมันจะแพงเท่ากับน้ำมัน
ขวดเล็กก็10 กว่าบาทแล้วค่ะถ้าซื้อ
อ้าวเอาเกินแล้วน้ำมันอ่ะน้ำมันลิตรเท่าไหร่แล้วขวดเล็กน้ำมากี่ซีซี
ค่ะ
พอๆกันนะ นี่คือปัญหาของน้ำ ไม่ใช่น้ำดื่มอย่างเดียวน้ำจืดเนี่ยน้ำบริโภคน้ำใช้ เรื่องนี้ ผู้คนประชากรของโลกมี 6,000 กว่าล้านคนจะขึ้นไปเป็น 7,000 ล้าน 8,000 ล้าน 9,000 ล้าน หมื่นล้านในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าอัตราเติบโตมันจะเร็วขึ้นน้ำที่มันมีอยู่เนี่ยถ้าไม่บริหารจัดการ
ค่ะ
มันจะปั่นป่วนวุ่นวายมาก นะฮะเพราะว่าเอาแค่เอาอย่างแม่น้ำนานาชาติเนี่ยไหลผ่านประเทศโน้นประเทศนี้แต่ละประเทศเนี่ยถ้าไม่คุยกันให้ดีนะ
อืม
ทุกประเทศก็จะเอาประโยชน์กับตัวเองเช่นพอหน้าแล้งผมกักของผมไว้ไม่ให้ไปข้างล่างก็ไม่มีใช้เลยพอหน้าน้ำมาผมกักไว้ไม่ได้เดี๋ยวท่วมผมปล่อยไหลไปข้างล่างเลย
ค่ะ อืม ปล่อยข้างล่างก็ท่วม
แล้วผมก็ไปสร้างเขื่อน เพื่อจะเอาไฟฟ้ามาใช้คืออย่างเงี้ยขณะนี้แม่น้ำโขงเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศในภูมิภาคนี้เขาก็ต้องมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศเราเนี่ยน้ำมาเนี่ยบริหารจัดการไม่เป็น ไม่รู้ว่าต้นเหตุแห่งการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วมันสรุปออกมาชัดเจนธรรมชาติเราถูกทำลายไม่มีสภาพภูมิประเทศของเราเนี่ยไม่มีศักยภาพในการอุ้มน้ำแสดงว่าอะไรป่าหมด
ค่ะ อืมค่ะ
พอมันนั่นมันมาทั้งน้ำทั้งโคลนทั้งไหลทะลักขึ้นมาเลยนะ ต้องไปดูที่ตรงนั้นแต่เวลาไปแก้ตรงนั้นมันช้าใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปคิดจะไปสร้างโครงสร้างเขื่อน จริงๆมันแก้ไม่ง่ายหรอกนะเข้ามาคุยกันเรื่องนี้ผมก็อยากจะเห็นว่าผลออกมาจริงๆเนี่ย เขารัฐบาลควรจะมาสรุปแถลงว่า
อืม
น้ำในนานาชาติเขาคิดอะไรเขาจะทำยังไงน้ำในประเทศเราจะทำยังไงน้ำเพื่อเกษตรน้ำเพื่อบริโภคอุปโภคน้ำเพื่อป้องกันอุทกภัยและเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อกิจการต่างๆเขาทำยังไงกับมัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีเงินรออยู่300,000 ล้านตรงนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วตกลงเงินนั้นจะเอายังไงกับมันนะฮะ
ค่ะก็ต้องดูกันนะคะว่าผลจากการประชุมในครั้งนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะค่ะสำหรับในเรื่องต่อไปกลับมาที่เรื่องของบ้านเรากันบ้างนะคะในเรื่องของแพทย์ชนบทค่ะมีการประท้วงเกี่ยวกับ P4P นะคะรวมไปถึงเรื่องของการปลดผู้อำนวยการองค์การเภสัชค่ะแล้วก็มีการกดดันนะคะที่จะบุกบ้านนายกรัฐมนตรีก็คือมีการรวมตัวกันนะคะที่บ้านนายกรัฐมนตรีในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ค่ะ
ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
ค่ะ
เรื่อง P4P เนี่ยก็ยืดเยื้อมาเป็นเดือน นะฮะระหว่างแพทย์ชนบทกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจริงๆใครไปนั่งตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจริงๆหมอทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
หมอก็จริงหมอสติปัญญาดีทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ก็ เรื่องไม่จบมันพักร้อนไปมันกลับมาใหม่คราวนี้จะไปบ้านนายกเลย
อืม ใช่ค่ะ
ไปบ้านนายกแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีคนไข้แทบทุกสาขาเขาบอกอาสาจะเข้ามาร่วมด้วย คนเป็นหัวใจคนเป็นเบาหวานคนเป็นรวมไปถึงคนเป็นโรค
อืม
เป็นเอส
ค่ะ
นะฮะเป็นเอสด้วยก็จะไปด้วยนะฮะ เขาก็จะสู้กันจนถึงขั้นจะให้ปลดรัฐมนตรี
อืม
นะฮะ ทีนี้เมืองไทยเนี่ยเวลามันดันกันไปอย่างนี้เนี่ยนะแม่สังคมไทยบางทีมันดันไปแล้วมันก็ไม่ถอยทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแทรกเข้ามาก็คือไปเรื่องปลด ผู้อำนวยการองค์การ
ผู้อำนวยการองค์การเภสัช
เภสัชกรรมนะฮะ
ค่ะ
หมอวิทิตใช่ไหม
ค่ะ
คุณหมอวิทิตหมอวิทิตเนี่ยประวัติแกเด่นนะแกเป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลบ้านแพ้วอ่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก ผมเคยรู้จักกับหมอวิทิตนะฮะหมอวิทิตเนี่ยเป็นคนในบุคลากรในวงการแพทย์ที่เข้าใจถึงเรื่อง ธุรกิจ
ค่ะ
ไปนั่งอยู่ตรงองค์การเภสัชเนี่ยเหมาะเหม็งเลย
แล้วเหตุผลด้วยเหตุผลอะไรอะคะถึงจะต้องมีการปลด
คือตอนนี้เนี่ยนะจริงๆผม ในมันมีหน่วยงานสองหน่วยงานนะ
ค่ะ
ซึ่ง อยู่คล้ายๆจะอยู่ภายใต้ การ ดูแลของกระทรวงสาธารณสุข1 สปสช. 2 องค์การเภสัช2หน่วยงานนี่เงินจมเลย
อืม
องค์การเภสัชกรรมเนี่ย
ค่ะ
ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ เรื่องยาเรื่องสุขภัณฑ์
ค่ะ
นะฮะเรื่องเวชภัณฑ์เรื่องสุขภัณฑ์อะไรเงี้ย เรื่องยากับเรื่องพวกเวชภัณฑ์ต่างๆที่จะ ให้สังคมมีความ มั่นคงเนี่ยนะเขา
ค่ะ
ทำไปทำมานะเขามีเงินเหลืออยู่ 3-4 พันล้านนะ
อืม
หน่วยงานของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่เจ๊งหมดอะคุณไปดูรถไฟก็เจ๊งไอ้หน่วยนี่ก็เจ๊ง
ค่ะ
องค์การเภสัชเนี่ย ตอนที่เขาเข้าไปบริหารจัดการแล้วก็ คนที่อยู่ในวงการแพทย์เนี่ยเขาก็ยกย่องว่าเนี่ยเขาทำให้ยาหลายชนิด มีมากพอการเข้าถึงยาได้ยาหลายชนิดเขาเรียกยากำพร้ายากำพร้าคือยาที่ไม่มีใครเขาผลิตอ่ะ
ค่ะ
ผลิตแล้วก็ขายแล้วก็ขาดทุน เขาก็แก้ไขปัญหานี้ได้ พอมีเงินอยู่เยอะๆเนี่ยเงินอยู่เยอะๆเนี่ยคนก็มองตาเป็นมันก็อยากจะ
อืม
เข้าไปดูแล นะฮะรวมทั้งที่สปสช.ก็เป็นลูกของที่กำเนิดขึ้นมาจากกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันแต่ตอนนี้ลูกมันใหญ่อะ
ค่ะ
เขาก็ไปทำงานก็ประสบความสำเร็จดีทีเดียวนะ ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าหมอวิทิตก็ไปทำอะไรผิดและความผิดนั้นมันถึงขั้นโอ้โหปลดกันเลยเปล่า
จะต้องปลดกันเลยหรือเปล่า
ก็ไปจริงๆจริงๆมันมีข่าวมาอยู่แล้วไปหาดูเอาเองแต่ผมมองในภาพรวมๆว่าที่ไหนมันมีตังค์
ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่านะคะ
ที่ไหนมีงบประมาณเยอะๆเนี่ย คนก็อยากเข้าก็ที่ไหนมันเจ๊งไม่มีใครอยากไปทำหรอก
ค่ะ
นะฮะไปทำแล้วก็มีแต่เจ้ากับเจ๊งคือทำดีขึ้นมาก็เท่าตัว
ค่ะ
ไอ้โอกาสที่จะไปกำไรมากมายมหาศาลก็ไม่มีใครทำเพราะหนี้มันเยอะนะ
ค่ะ
องค์การเภสัชเป็นตัวอย่างองค์กรหนึ่งซึ่งในอดีตก็หลอกแดกดอกแดกมาแล้วเขาเข้าไปทำเขาดังมาจากบ้านแพ้วเขาดึงมาตรงนี้มาทำเขาก็มีเครดิตของเขานะฮะก็เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรขณะนี้เราพูดกันอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
เขายังไม่เซ็นแต่ผมคิดว่าเขาเซ็น
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ในวันที่6ที่บอกว่าจะมีผู้ป่วยหลายๆโรคไปร่วมด้วยก็น่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ฮะ เขาก็ไปตั้งเต็นท์รับอะไรให้บริการคนรอบๆบ้านนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์ไปขอบคุณกันนะเพราะเขาไปให้บริการสาธารณสุขกับคนที่อยู่รอบๆบ้านนายก
ค่ะยังไงเรื่องนี้นะคะก็ต้องรอติดตามนะคะในวันที่ 6 มิถุนายนนะคะสำหรับ Weekly Line Up Round Up นะคะก็ยังมีประเด็นข่าวที่น่าติดตามในหลายประเด็นด้วยกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ